สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับร้านนีโน่ออโต้คาร์นะคะ อยู่กับเซลแนทนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูเป็นกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น TOYOTA HILUX REVO นะคะ ปี 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะจะลงแม็กใส่แม็กจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะลงแม็กให้เรียบร้อยเลย แล้วด้านในนะคะจะเป็นเบาะสีดำด้ายแดงนะคะ ภายในฟ่างๆสามารถเปิดแคปได้นะคะ ฟ่างๆเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ไมล์นะคะจะอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครออกรถเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าประกัน และฟรีขัดเคลือบสีให้นะคะ และออกรถเดือนนี้นะคะ แถมฟรีข้าวสาร 15 โลไปฟรีๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทางเน็ตได้นะคะ หรือว่ามาดูรถที่ร้านกันได้นะคะ ร้านนะคะจะอยู่ฝั่งขาขึ้นกรุงเทพ เลยอำเภอสามยอดมา 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ